พี่บุญมา ผมสงสัยมานานละ จักรวาลนี่มันทำไมต้องเกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ มันอยู่เฉยๆไม่ได้ยังไง
เพราะจักรวาลมันอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ไงเหน่ง ทุกอย่างต้องเกิดตั้งอยู่ดับไป เหมือนต้นไม้จากเมล็ดโตเต็มที่ร่วงโรย พอเสื่อมสลายก็มีเมล็ดใหม่เกิดขึ้น
อ๋อ เหมือนพวกเรากินข้าวแล้วก็หิวใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
เออ เออ เข้าใจละ จักรวาลมันก็หิวเหมือนเรา ฮ่าฮะ งั้นผมถามตรงๆเลย ใครสร้างจักรวาลขึ้นมา
ไม่ใช่ใคร แต่เป็นกรรมของสรรพสัตว์ ความโลภ ความรัก ความกลัว ความอยากของทุกชีวิต มันรวมกันกลายเป็นพลังสร้างเวทีให้เราได้แสดงละครผลกรรม
งั้นพวกเราก็เป็นนักแสดงฟรีๆในจักรวาลสิ แล้วค่าตัวผมอยู่ไหนพี่ ฮ่าฮะ
ถ้าวันหนึ่งทุกชีวิตหยุดสร้างกรรม ไม่มีความอยากไม่มีความกลัว จักรวาลก็ไม่ต้องเกิดอีก
แล้วมันจะเป็นยังไงคะ
นั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่านิพพาน เหมือนเวทีปิดไฟ ไม่มีละคร ไม่มีคนแสดง มีแต่ความสงบ
แต่ถ้าปิดเวทีแล้ว ผมจะไปขายข้าวโพดปิ้งที่ไหนเนี่ย โห ฟังดูแล้วจักรวาลมันน่ากลัวนะพี่
มันไม่ได้น่ากลัว มันคือธรรมชาติ จักรวาลมีห้าช่วงเวลา กับสมบูรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ กับเสื่อม โลกเริ่มพัง กิเลสเพิ่ม กับวินาศพังจริง ด้วยไฟน้ำหรือลม กับว่างเงียบไม่มีอะไรเลย กับเกิดโลกเริ่มสร้างใหม่อีกครั้ง
เหมือนทะเลมีคลื่นขึ้นลง
โอ้โห นี่มันจักรวาลเวฟเวฟ พี่บุญมา สรุปแล้วผมต้องทำยังไง
ก็เข้าใจธรรมะให้ถ่องแท้ ทำดี ลดกรรม สร้างปัญญา ถ้าเราสอบผ่านน่ะ เราก็ไม่ต้องกลับมาเรียนในโรงเรียนจักรวาลนี้อีก
งั้นขอประกาศ ผมจะเรียนให้จบ แต่ก่อนอื่น ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ หิวแล้ว